หลวงพ่อวรา ปุญญวโร วัดโพธิ์ทอง กรุงเทพมหานคร เจ้าตำรับพญาครุฑ เทพแห่งเดชอำนาจ โชคลาภ โภคทรัพย์ เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยอานุภาพของความศักดิ์สิทธิ์ และท่านยังเป็นอริยสงฆ์พระนักพัฒนาผู้มีญาณวิเศษ ท่านได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆ ทั้งธรรมะ วิชาอาคม รวมไปถึงด้านโหราศาสตร์ ท่านเดินทางไปศึกษาหาความรู้ทั่วทุกสารทิศ ทั้งในประเทศไทย เหนือสุดจรดใต้สุด และที่ประเทศใกล้เคียง เลยไปถึงอินเดีย ทิเบต เนปาล และอีกหลายประเทศ พระอาจารย์ของท่านมีมากมาย เช่น หลวงปู่มุจลิน มาสอนทางนิมิต หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่เขียน และเกจิในสายของหลวงปู่สุข ตอนแรกท่านจะวนเวียนอยู่กับเรื่องของพญานาค แต่มีวันหนึ่งท่านได้นิมิตว่า มีพญาครุฑสององค์มาหาบอก